ประกอบอาชีพได้มีภรรยาได้มีลูกส่งไปเรียนอเมริกากลับมาเป็นเจ้าอาวาสต่ออย่างนี้ได้ครับเป็น
อ๋อ ธุรกิจครอบครัวอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนั้นเลยครับสามารถที่
โอ้ตายละ
จะสืบต่อที่จะเป็นเจ้าอาวาสต่อเป็นเจ้าของวัดจริงๆครับเป็นเจ้าของ
เอ้าตายแล้ว
ทุกอย่างก็เข้าบัญชีเจ้าอาวาสอะไรอย่างนี้ครับ
<laughs> อันนี้พูดถึงพระอันนี้ไม่ต้องเป็นพระญี่ปุ่นพระไทยก็หลายวัดก็เป็นอย่างนั้นนะคะเข้าบัญชีเจ้าอาวาสหมดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
พระญี่ปุ่นรวยมาก
แต่ญี่ปุ่นนี้ไม่มีการจ้างไปสอบไม่มีครับ
บ่อยแรงมาก <laughs> ตามข่าวเหมือนกันเหรอ
ไม่มีจ้างไปสอบ
ตามข่าวเหมือนกันล่าสุดจ้างไปตอบบาลีงงมาก
ตามบ้านฟ้าที่แพรรี่โพสครับ
พระไทย
ที่แพรรี่โพสก็เลยอยากให้เข้าใจพระญี่ปุ่นว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องหาเลี้ยงชีพครับแล้วก็เพื่อที่จะให้วัดอยู่ได้ แล้วก็ตัวเองก็อยู่ได้ครับ
อันนี้เข้าใจในเรื่องของความเป็นมาเนาะมันเพราะมันไม่เหมือนกันมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างของญี่ปุ่นที่หนูยกตัวอย่างคือเขาต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นเขามีศาสนาประจำชาติของเขาดั้งเดิมของเขาแล้วพุทธมันเข้าไปทีหลังอย่างนี้แล้วก็คนวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้มีความแบบสนใจอะไรมากที่มันเป็นเรื่องแบบ
ไม่ได้จริงๆแทบจะทุกคนไม่มีศาสนานะครับ
เขาไม่ได้สนใจไงก็เลยแบบมันก็เลยง่าย
ใช่ไม่สนใจ
ญี่ปุ่น
อ่ะหนูแค่รู้สึกว่าพระญี่ปุ่นก็
เออ
ท่านก็อาจจะรู้สึกว่าก็เอาแค่เรื่องที่มันแบบ basic มันไม่เหมือนนะมันคนละ feeling กับคนไทยนะครับพี่ปองใน feeling ว่าถ้าเป็นแบบบ้านเราคือเราเป็นคนพุทธมาตั้งแต่เกิดและเราก็มีความรู้
ครับ
ในระดับหนึ่งเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับศาสนา ใช่ไหมมันผ่านการแบบ ปลูกฝังพ่อแม่โรงเรียนเรารู้ว่าพระทำแบบนี้ไม่ได้นะพระมีกฎแบบนี้เอาแน่ๆเลยเช่นยกตัวอย่างปาราชิกสี่ข้อหนูว่าคนที่เป็นคนพุทธทุกคนรู้
อ่า อ๋อ ที่กรอบ
มันก็เลยรู้ว่าพระทำแบบนี้ผิดนะพระทำแบบนี้ไม่ได้แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่สนใจไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่พี่ปองบอกว่าใช่ไหมคะเขาเป็นมหายานเขาจะเน้นแค่เรื่องของการช่วยเหลือผู้คนและมหายานอันหนึ่งที่เขาไม่ได้สอนเหมือนเราคือเขาเชื่อว่าทุกคนมีโพธิปัญญาโพธิจิตในตัวเองทุกคนสามารถบรรลุธรรมด้วยตัวเองได้ด้วยซ้ำ
โอ้ให้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้
คือญี่ปุ่นเน้นเป็นพระโพธิสัตว์เน้นไปเป็นพระโพธิ
เน้นการช่วยเหลือเขาก็เลยไม่ได้มาสนใจเรื่องพระเรื่องเนาะอะไรอีก
โตด้วยผสมผสม
น่าจะผสมผสานเยอะแต่ทีนี้เนี่ย
ก็เหมือนของเราแหละของเราก็พุทธกับผีก็ผสมกันไง
พุทธผีพราหมณ์
เอ๊ะ
พุทธผีผี
ผี
ผี
ผีผี
พี่ปองอธิบาย
โกดผีเลย
โกสโกสให้ ผีผีกับพระผสมกันเหรอครับ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็เหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่นก็จะมีพุทธมีชินโตผสมกัน
ไม่ใช่ อ่ะ
ของไทยก็จะมีพุทธแล้วก็มีศาสนาผี
คืออย่างนี้เดียวตาผีคือเขาเคารพผีเขาเชื่อว่าผีโดนบันดาลให้เขาป่วยให้เขาหายป่วยเอาของไปเส้นไหว้ผีผีก็จะทำให้เขาหายป่วยก็
ผสมกัน
ฮะ
คือเหมือนผีก็เหมือนศาสนาศาสนาหนึ่ง
ตกใจ
คนจะมีศาสนาเนี่ย คนนับถือผีมาก่อน
ไอ้ซิงเลิศมากไอ้ซิงเลิศมาก
ไหว้ผีไหว้ผีปู่ย่าตายายให้เขาคุ้มครองเราคนดีผีคุ้มคนไทยจะมีสำนวนว่าคนดีผีคุ้มก็คือมาดูแลเราผีฟ้าเอ้ยให้หายป่วยหายไข้ อะไรอย่างเงี้ย
ผีก็ช่วยเหลือฮะมนุษย์
ผีจะช่วยเหลือมนุษย์ตอนนั้นเขาเชื่อว่าผีช่วยเหลือมนุษย์ทำให้เจ็บป่วยก็ได้ทำให้หายป่วยก็ได้ ทำให้มีโชคมีลาภก็ได้ทำให้อับจนก็ได้เขานับถือผีมาก่อนนับถือพระนับถือพุทธด้วยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ผีคือบรรพบุรุษบรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วที่ตายไปแล้ว
อ๋อไม่ครอบครัว
เป็นบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นก็คือบรรพบุรุษก็คือรุ่นพี่รุ่นพี่ของรุ่นพี่รุ่นพี่
อ่า
ว้า
ตายไปแล้วก็เป็นผีเป็นบรรพบุรุษ
ผีรุ่นพี่ ผีรุ่นพี่
ปกปักรักษาเราโดยที่เราไม่มองไม่เห็น
อ๋อ
ผีรุ่นพี่เหมือนหัวหน้าแก๊งยากุซ่าผี
อ๋อ
ที่ดูแลลูกน้องยากุซ่า
อ๋อไม่ไม่น่าจะใช่ครับพี่ อ๋อคนไทย บางคนก็จะไหว้ผีด้วย
อ่า
อ๋อ พระพิฆเนศผมชอบ
คนไทยบางคนก็ไหว้ผีคนไทยบางคนก็ไหว้เมียเช่นพี่ปอง
ไหว้เมีย
ไหว้เมีย <laughs> โอเคเออเลิศจบเออ
พอใจยังพอใจยัง
ใช่เออคนไทยบางคนก็ไหว้ผีคนไทยบางคนก็ไหว้เมีย
ไหว้เมีย
นะ
เอางี้ ในเรื่องเนี่ยบอกได้อยู่แล้วเนาะ น้องสาวจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่นซึ่งน้องสาวเป็นคนไทยพระไทย
เออ
รับได้ไหมเดียวตะรับได้ไหมน้องสาวของพระไทยไปแต่งงานกับพระญี่ปุ่น
หลับครับประมาณหลับครับถ้าเขารักกันก็ ยอม
อืม
คุณรับได้ไหมคุณอ่ะคุณแพรรี่
ไม่หนูก็ไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่พระไทยนี่เขาไม่ใช่พระเถรวาทแต่ถ้าผู้หญิงญี่ปุ่นมาแต่งกับพระไทยมีปัญหาแน่นอน ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าผู้หญิงไทยจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่นหนูไม่ติดเลยไม่มีปัญหาเพราะหนูเข้าใจเรื่องของนิกายเรื่องของข้อวัดเรื่องของการปฏิบัติของเขาไม่มีปัญหาเพราะว่าเขายอมรับได้คนวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ทำได้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมประเด็นมันเป็นแค่เรื่องของการของศีลธรรมที่คนมองวัฒนธรรมศีลธรรมถ้าคนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าการที่พระนิกายแบบนี้มีภรรยาเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมบ้านเขาทำได้แต่ถ้ามาเป็นเวอร์ชั่นบ้านเรามันก็ต้องมองอีกบริบทหนึ่งก็ได้ แต่ในเรื่องเหมือนว่า หลวงพี่เนาะที่เขาเป็นพี่ชายของผู้หญิงอะเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เนาะเขาเหมือนเขารับไม่ได้หรือเปล่าที่หนูดูจาก teaser อะ เหมือนเขายังรับไม่ได้เนาะ
อะไร ก็คือเขารู้สึกว่าพระก็คือพระพระก็ไม่ควรมีภรรยา
อ่า
ที่ไทย
แล้วซึ่งภรรยานั้นคือน้องสาวเขาด้วยเขายิ่งแบบเฮ้ยแล้วก็มี
ได้เหรอจะบาปที่สวยงาม
อย่าง
ใช่เออคนไทยบางคนก็ไหว้ผีคนไทยบางคนก็ไหว้เมีย
ไม่มีอะ
มา
เอางี้ ในเรื่องเนี่ยบอกได้อยู่แล้วเนาะ น้องสาวจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่นซึ่งน้องสาวเป็นคนไทยพระไทย
เออ
รับได้ไหมเดียวตะรับได้ไหมน้องสาวของพระไทยไปแต่งงานกับพระญี่ปุ่น
หลับครับประมาณหลับครับถ้าเขารักกันก็ ยอม
อืม
คุณรับได้ไหมคุณอ่ะคุณแพรรี่
ไม่หนูก็ไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่พระไทยนี่เขาไม่ใช่พระเถรวาทแต่ถ้าผู้หญิงญี่ปุ่นมาแต่งกับพระไทยมีปัญหาแน่นอน ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าผู้หญิงไทยจะไปแต่งกับพระญี่ปุ่นหนูไม่ติดเลยไม่มีปัญหาเพราะหนูเข้าใจเรื่องของนิกายเรื่องของข้อวัดเรื่องของการปฏิบัติของเขาไม่มีปัญหาเพราะว่าเขายอมรับได้คนวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ทำได้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมประเด็นมันเป็นแค่เรื่องของการของศีลธรรมที่คนมองวัฒนธรรมศีลธรรมถ้าคนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าการที่พระนิกายแบบนี้มีภรรยาเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมบ้านเขาทำได้แต่ถ้ามาเป็นเวอร์ชั่นบ้านเรามันก็ต้องมองอีกบริบทหนึ่งก็ได้แต่ในเรื่องเหมือนว่า หลวงพี่เนาะที่เขาเป็นพี่ชายของผู้หญิงอะเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เนาะเขาเหมือนเขารับไม่ได้หรือเปล่าที่หนูดูจาก teaser อะ เหมือนเขายังรับไม่ได้เนาะ
อะไร ก็คือเขารู้สึกว่าพระก็คือพระพระก็ไม่ควรมีภรรยา
อ่า
ที่ไทย
แล้วซึ่งภรรยานั้นคือน้องสาวเขาด้วยเขายิ่งแบบเฮ้ยแล้วก็มี
ได้เหรอจะบาปหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
บาปไม่ดื่มนั่นดื่มนี่ทุกอย่างเลยโอ้โหแดกนั่นแดกนี่แดกหมดไอ้บทจานในหนังนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เคยเป็นนักเลงมาก่อนโอ้โหทุกอย่างเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
เขาก็เลยรู้สึกว่ารับไม่ได้แต่จุดเปลี่ยนคืออะไร
โอ้น่าสนใจ
น่าสนใจเลี้ยวตาจะไปดูไหมวันที่5
ดูดูครับผม
มีนาเราเจอกันนะ
อ๋อ
วันที่6อ๋อวันที่5มีนาเป็นรอบอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าหนังนะทุกคนนะคะหนังเข้าลงวันที่6มีนาไปดูได้แล้วก็ดิฉันก็จะไปดูด้วยที่จริงอยากไปวันที่5เหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าติดภารกิจไม่สามารถไปได้
รับสื่อ แพรรี่อยากเสียตังค์พูดง่ายๆอยากเสียตังค์แต่พี่ไม่อยาก
ไม่ใช่ไม่งั้นเรียวตะจะได้เจอพี่ในเวอร์ชันที่สวยงาม
วันที่6 เราดูอีกรอบเดียวตะ
อ๋อ โอ้ที่ไซวิกเออ
ใช่ใช่พี่ปองอ่ะต้องแต่งชุดเป็นพระญี่ปุ่นไป ตรงธีม
อ๋อ อ๋อ
เจ้าหนูหาเลย costume เข้าเลย
ผมก็อยากเป็นแต่งชุดปลายญี่ปุ่นเหมือนกัน
แต่งชุดพระญี่ปุ่นนี่เอาแต่งพระไทยสิ เลียวตะแต่งพระไทยนี่แต่งพระญี่ปุ่น
เดี๋ยวตาอย่าแต่งนะเดี๋ยวดราม่าลงนะเรียวตา
ผมต้อง โกนผมไหมครับ
โอ้พระญี่ปุ่นมีผมได้ไหม
ใช่อ่ะพระญี่ปุ่นส่งผมอะไรก็ได้ครับ
ฮะ
ให้
ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยู่ดีๆทำได้นะพี่ปองรู้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันมาจากการออกกฎของรัฐบาลสมัยเมจิ
แล้วเป็นยังไง
เพราะเขาไม่ต้องการให้ศาสนาพุทธมีบทบาทรัฐบาลก็เลยออกกฎให้พระญี่ปุ่นไม่ต้องไว้ผมไม่สามารถฉันเนื้อสัตว์ได้สามารถประกอบอาชีพได้
อ๋อพี่รู้แล้ว
เนี่ยเขามีที่มาของเขาไงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาทำ
พี่รู้แล้วว่า แสดงว่าพี่เข้าใจถูกไหมว่ารัฐบาลเนี่ยทำให้คุณค่าของพระลดลงด้วยการมีเมียได้ไว้ผมยาวไว้ทรงไหนก็ได้
เขาอาจจะไม่ได้มองแค่คุณค่าของตัวพระแต่เขามองถึงทั้งหมดเลยเขาไม่อยากให้ศาสนาพุทธมันมีบทบาทมากเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เขากำลังตั้งชาติเขากำลังชูศาสนาของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเขาก็เลยแบบจะทำยังไงก็ได้ให้ศาสนาพุทธมีบทบาทน้อยไปให้พระแบบ ไม่ต้องแบบดูแบบฟีลลิ่งแบบ หน้าแบบนับถือศรัทธาอาจจะมีส่วนนิดนิดนึงอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช่ทั้งหมด ก็นั่นแหละอืม
ผมชอบมุมมองนี้นะพี่ชอบมุมมองนี้มากเลยเรียวตะแล้วก็แพรรี่ก็คือว่าการที่ไม่อยากให้พระมีบทบาทโดดเด่นเกินไปอ่ะก็เลยทำให้พระไม่ต้องเคร่งมาก
ไม่ต้องเออ
ไม่ต้องเป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมมากไม่ต้องอยู่ที่สูงให้คนกราบไหว้มากพระประกอบอาชีพเดียวกับโยมได้เลยพระแต่งตัวเหมือนโยมได้พระมีภรรยาเหมือนโยมได้ก็เลยทำให้บทบาทของพระที่จะเป็นผู้นำจิตวิญญาณน่ะลดบทบาทลงรัฐบาลก็สามารถควบคุมคนได้ง่ายขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องไปฟังพระ
เขาต้องการให้เป็นแบบนั้นค่ะเขาต้องการให้เป็นแบบนั้น
สมัยเมจิที่เขามีนมเยอะๆใช่ไหม ใช่ไหมสมัยเมจิมีนมเยอะ
<laughs> ไม่ใช่ มันเป็นยุคสมัยของเขา
อันนี้ยี่ห้อนะครับผม
<laughs>
เรียวตะเรียวตะผมชอบปราสาทโอซาก้าปราสาทนั่นปราสาทนี่คือเขามีเจ้าเมืองใช่ไหมโชกุนใช่ไหม
ใช่ โชกุนก็ใช่ครับเจ้าเมือง
โชกุนต้องโชว์หมูไหมโชกุนต้องโชว์หมูโชว์อะไรไหม
อ่ะไม่
เอาหมู เอาหมูมาหน่อย
โชกุนโชกุนก็คือหัวหน้า ที่เป็นแก๊งหนึ่ง
แล้วมันกุลที่ไหนแล้วมันเสือ
อันนี้สมมติอันนี้เป็นหมูนะอันนี้โชกุนใช่ไหมโชกุน
หมู โชกุนไม่ต้องยกหมูนะครับถ้าไม่ต้องยกหมู
โอเคโอเค
โอเคโอเค
แสดงว่าถ้าพี่ชอบของที่แพรรี่บอกว่าถ้าผู้หญิงไทยไปแต่งกับพระญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้แต่ถ้าผู้หญิงญี่ปุ่นมาแต่งกับพระไทยอันนี้เป็นเรื่องเลย
ใช่ เอ
มันไม่ได้มันคนละบริบทเลยมันคนละบริบทเลย
อ
ทำไม่ได้
ถ้า ถ้าผู้หญิงญี่ปุ่นอยากแต่งงานกับพระไทยก็เขาต้องเลิกเป็นพระก่อน
ใช่พระไทยต้องสึกก่อนเขาเรียกว่าสึกก่อนต้องสึกก่อน
ศึกศึก
เลิกเป็นพระเรียกสึกหรือลาสิกขาลาสิกขาลองพูดที่เดียวตะลาสิกขา
เลิกเป็นพระ
ลาสิกา
ลาสิกขา
ลาสิกา
สึก
ศึก
พูดสึกดีกว่าง่ายกว่า
ละ <laughs>
อืม
อ๋อ
ซึ่งก็คือใครใครก็เป็นพระได้สึกก็ตอนไหนก็ได้หรอกครับพระไทย
สึกต้องมีความกดดันบางอย่างเช่นพระเถระเรียกเข้าไป เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเรียกเข้าไป
ไม่ใช่
ถูกย้ายห้องถูกย้ายห้องมีห้องใหญ่ๆแล้วเขาย้ายไปห้องเล็กๆอย่างเงี้ย
เออ
ก็สึกดีกว่า
อันนี้พูดถึงหนูแล้วก็พูดถึงตัวเองด้วยใช่ไหม มันก็ดีนะที่มันให้ที่มันย้ายเราลงมาแล้วเราถึงมีที่บ้าน3 ไร่ไงจะไปทนอยู่ทำไมห้องเท่ารูหนูขนาดนั้น
โอ้บ้านสวนอันนั้นแค่4x4อันนี้โอ้โหอันนี้100 ไร่คูณ100 ไร่
เลี้ยว เลี้ยวต่างงเลยมันเลี้ยวต่างงว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังนะครับ
ให้เลี้ยวต่างงงบ้างให้เลี้ยวต่างงงบ้างก็ได้
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
ทีนี้เนี่ยสุดท้ายมันมีจุดที่เขาช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือนางเอกเนาะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเอ้ย